สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูป้อมนะคะ วันนี้นะคะครูป้อมก็มีกิจกรรมจะมานำเสนอนักเรียนกิจกรรมนี้นะคะ ชื่อว่ากิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ครูป้อมมี นิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าลูกหมูสามตัว เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
นิทานชวนฝันบรรลือโลก เรื่อง
ลูกหมูสามตัว
ลูกหมูสามตัว โดย
โดยครูป้อม
ครูปอ
ตุตะตุตะตุ้มตุ้ย ลูกหมูพุงพรุยสามตัวตุตะ อูดเล็กอูดกลางอูดใหญ่ เดินเลียงกันไปตุ้มตุ้ยตุ้มตะ พ่อแม่เรียกอูดอูดอูดสามตัววิ่งจูดลูกมาแล้วจ้า ลูกหมูสามตัวเคลียร์คลอซบแม่ซุกพ่อ รักนะ รักนะ พ่ออูดแม่อูดลูบหัว ลูกทั้งสามตัวโตแล้วล่ะจ้า เจ้าต้องออกไปสร้างบ้านของใครของมันตัวละหลังแล้วล่ะ รุ่งเช้าพระอาทิตย์แจ๊แจ๋ลาพ่อลาแม่ ลูกไปละนะ หอมพ่อหอมแม่ฟอดฟอด พ่อโอบแม่กอด รักนะ รักนะ อูฐใหญ่ใช้ฟางเส้นเส้น หนึ่งวันสานเป็นบ้านฟางเสร็จละ อูฐกลางใช้กิ่งก้านไม้สองวันสร้างได้บ้านไม้เสร็จละ อูฐเล็กใช้ปูนใช้อิฐสามวันดันคิดบ้านอิฐเสร็จละ หมาป่าเมียงมองจ้องดู อู้หูอู้หูอาหารโอชะ ย่องย่องมาเคาะประตูก๊อกก๊อกใครอยู่ในบ้านบ้างจ๊ะ เปิดประตูให้ข้าทีเถอะเปิดเถอะเปิดเถอะเปิดนะเปิดนะ อูฐใหญ่ลีตาแอบดูจากช่องประตูเห็นหมาป่าจะจะ กระวนกระวายกลัวกลัว เดินผ่านไปทั่วทำไงดีนะ หมาป่าเป่าปูดหนึ่งครั้ง บ้านฟางก็พัง ละเกะละกะ อูฐใหญ่วิ่งแจ้นหน้าตั้งไปหาอูฐกลางเอะอะเอะอะ หมาป่ามาเคาะประตูก๊อกก๊อกใครอยู่ในบ้านบ้างจ๊ะ เปิดประตูให้ข้าทีเถอะ เปิดเถอะเปิดเถอะเปิดนะเปิดนะ อูฐกลางลีตาแอบดูจากช่องประตูเห็นหมาป่าจะจะ กระวนกระวายกลัวกลัวเดินผ่านไปทั่วทำไงดีนะ หมาป่าเป่าปูดสองครั้งบ้านไม้ก็พังละเกะละกะ อูฐใหญ่อูฐกลางวิ่งจี อูฐเล็กช่วยทีเอะอะเอะอะ หมาป่ามาเคาะประตู ก๊อกก๊อกใครอยู่ในบ้านบ้างจ๊ะ เปิดประตูให้ข้าทีเถอะเปิดเหอะเปิดเหอะเปิดนะเปิดนะ อูฐเล็กลีตาแอบดูจากช่องประตูเห็นหมาป่าจะจะ บอกพี่มานี่ไวๆช่วยกันก่อไฟต้มน้ำเร็วนะ หมาป่าเป่าปูดสามครั้งบ้านก็ไม่พังหมดแรงแล้วล่ะ แฮกแฮกหอบซี่โครงบานมองเห็นหลังคาบ้านคิดได้ใช่ละ ปีนหลังคายืนบนปล่องไฟ ย่อนตัวลงไปไม่เอะไม่อะ ตกตุ๊บดิ้นทุรนทุรายพอตกลงไปอยู่ในกระทะ หมาป่ากระโดดเหยงเหยงร้องเอ็งเอ็งเอ็งอุอะอุอะ อูฐเล็กอูฐกลางอูฐใหญ่กอดคอดีใจหลั่นล้าหลั่นล้า เป็นยังไงบ้างคะกับนิทานลูกหมูสามตัวเด็กๆสนุกกันไหมคะ สนุกใช่ไหมคะเด็กๆคะเมื่อเด็กๆฟังนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวเด็กๆได้แง่คิดอะไรบ้างเอ่ย แง่คิดข้อที่หนึ่งเลยนะคะว่าเราจะต้องมีความอดทนนะคะถ้านักเรียนอดทนได้เหมือนลูกหมูตัวที่สามลูกหมูตัวที่สามเนี่ยเขาใช้เวลาสร้างบ้านสามวันมากกว่าพี่ๆเขาอีกเขามีความอดทนเขาใช้อิฐใช้ปูนที่มีความแข็งคงทนถาวรและเขาก็จะได้อยู่ในบ้านที่ปลอดภัยนะคะเหมือนกับนักเรียนถ้านักเรียนอดทนขยันหมั่นเพียรแล้วในวันข้างหน้าของนักเรียนก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะดังนั้นเมื่อนักเรียนฟังนิทานแล้วนักเรียนต้องเอาตัวอย่างเหมือนลูกหมูตัวที่ตัวที่เท่าไหร่นะหนึ่งหรือสองหรือสามตัวที่สามค่ะเพราะว่าลูกหมูตัวที่สามคืออูฐเล็กเนี่ย เขามีความอดทนกับการทำงานนะคะ เด็กๆก็เหมือนกันค่ะ ต้องอดทนกับการเรียนนะคะ แล้วนักเรียนก็จะประสบผลสำเร็จค่ะ วันนี้นิทานลูกหมูสามตัวและครูป้อมลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคราวต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ